สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ ขุดนะครับ ขุดสระนะครับ เตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมปรับพื้นที่ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่
ไผ่เลี้ยงหวานไผ่สดิ้ง
จะต้องซื้อต้นไม้มาปลูกกันนะครับก็
ไผ่สดิ้ง
ในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการสั่งนะครับต้นไม้ มาปลูกนะครับ เป็นไผ่ เลี้ยงหวานนะครับ สายพันธุ์สดิ้งนะครับ สั่งมาจากนะครับ เมืองเลยนะครับ เป็นไผ่สดิ้งเมืองเลย เป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ เป็นพันธุ์สดิ้งนะครับ เขาบอกว่า ออกหน่อดีนะครับ ก็สั่งมาปลูกดูนะครับ ตอนเขาส่งมานะครับ น่าจะส่งมาหลายวันนะครับ ก็ทำให้ดินในถุง มีความแห้งแต่ว่าต้นยังสดอยู่ ก็ เอาออกจากกระสอบแล้วก็ไป ทำการแช่นะครับ แช่ไว้ในน้ำก่อนที่จะเอาไปปลูกนะครับ เพื่อให้ ในถุงนะครับ ดูดซับน้ำแล้วก็ ต้นไผ่ก็มีการดูดซับน้ำเข้าไปในลำต้น ให้เต็มที่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปปลูกทำให้ อัตรารอดสูงนะครับ แล้วก็ต้นไผ่ไม่เหี่ยวเฉานะครับในช่วงที่เราได้ลงหลุมปลูกนะครับ
พันกว่าบาท ต้นละ100 กว่าบาท
ที่เลือกเป็นไผ่สดิ้งนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไผ่เลี้ยงหวานอีกชนิดหนึ่งนะครับที่
ไผ่หวานสดิ้ง ไผ่สดิ้งเมืองเลย
มีขนาดหน่อที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่ อร่อยครับ กรอบหวานอร่อยนะครับ เวลาเราทำแกงก็จะทำอร่อย เมื่อก่อนผมก็ปลูกไผ่กิมซุงนะครับ แต่ข้อเสียของไผ่กิมซุงก็คือว่า มีทรงพุ่มที่ใหญ่ครับ เป็นไผ่กอใหญ่ แล้วก็ไผ่กิมซุงนั้น ในหน้าฝนนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ
ไผ่เลี้ยงน้อง
ในพื้นที่ผมก็จะ
พันธุ์สดิ้ง
ไม่มีใครกินไผ่กิมซุงเลยนะครับ
เพราะว่ามันออกหน่อดี
แล้วก็ ทำให้ขนาดกอเขาใหญ่ขึ้น
ลองดู
แล้วก็
ลองดูนะครับ
มีปัญหาในการรกพื้นที่นะครับ การตัดแต่งพื้นที่นะครับ การตัดแต่งกอนั้นทำได้ยากนะครับ ส่วน ไผ่สดิ้งนะครับ ในหน้าฝนนะครับ ซึ่งหน่อไม้ไร่ออกนะครับ ไผ่ชนิดนี้ก็ยังสามารถกินได้นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการแกงนะครับ หรือว่าทำต้ม ก็กินได้นะครับ ไม่แพ้รสชาติไม่แพ้หน่อไม้ไร่ซึ่งเป็นหน่อไม้ป่า
เนี่ยหยุดถ่ายละหยุดแต่มุมเดียว ถ่ายสูงถ่ายชัดได้แด้
ที่เป็นที่นิยมในพื้นที่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้แกะออกจากกระสอบนะครับ สั่งมา เป็นจำนวน 10 ต้นนะครับ เขาใส่มาเป็น 2 กระสอบนะครับ ขนส่งมาก็ถือว่า ต้นไผ่ยังสดนะครับ แล้วก็ใส่มา 2 กระสอบแยกกันนะครับ <coughs> ต้นไผ่ก็ยังสด อยู่ แล้วก็เราทำการเอาออกมาแช่น้ำนะครับ แช่ไว้สัก1คืนนะครับ แช่น้ำฉ่ำๆไว้สัก1คืน แล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยไปปลูกกันนะครับ เมื่อเรานำออกจากกระสอบนะครับ แล้วก็ นำมาแช่ไว้แบบนี้นะครับ แช่ไว้ สำหรับผมจะแช่ไว้1คืนนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับก็จะได้ไปปลูกกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผู้ใหญ่ลมเกษตรพอเพียงนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ